มาต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากันค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมกับกรมการพัฒนาฝีมือแรงงานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาคนกำลังสายอาชีวะและลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานค่ะ ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการระบบการเรียนการสอนของสถานอาชีวศึกษาโดยให้ผู้ที่จบการศึกษาและผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ได้เข้ารับการทดสอบเพื่อให้ได้รับการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานจากกรมการพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเป็นประโยชน์กับนักเรียนอาชีวศึกษาในการทำงานในอนาคตและทางอาชีวศึกษาไม่ได้มีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็นระบบเทียบโอนความรู้ประสบการณ์โดยให้ผู้ที่กำลังทำงานได้รับการศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา โดยหวังว่าการร่วมกันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีวศึกษาและการยกระดับฝีมือแรงงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่ะ
คืออย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่างานนี้เราจะร่วมกันทำใน3เรื่อง เรื่องแรกก็คือทางอาชีวะก็จะเด็กอาชีวะจะมีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการทดสอบเพื่อให้ได้ใบรับรองของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งในส่วนแรกนี้อาชีวะต้องไปปรับหลักสูตร ปรับการเรียนการสอนบางส่วน เพื่อให้เข้าตามมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เรื่องที่2ที่อาชีวะต้องเตรียมไว้ก็คือ เราจะเตรียมระบบในการจะเทียบโอนประสบการณ์ของคนที่อยู่ในวัยแรงงานทั้งหลาย มาเข้าสู่ระบบอาชีวะที่จะรับวุฒิปวช ปวส ซึ่งตรงนี้เราก็เตรียมไว้2ส่วน ส่วนแรกก็คือคนที่ มีได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วเนี่ยเราก็จะเทียบให้เลย แต่จะไปดูว่าถ้ารับรองด้านนี้จะเทียบกับวิชาไหนได้บ้าง กับแบบที่2ก็คือไม่มีหนังสือรับรองแต่มีประสบการณ์ เราก็จะจัดระบบเทียบให้ ซึ่งเดี๋ยวจะหารือทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานว่าจะทำอย่างไร จากตรงนี้เนี่ยข้อมูลจากการเทียบตรงนี้ก็จะช่วยให้การเรียนระดับปวช ปวสเนี่ยลดเวลาไปได้เยอะ ก็จะทำให้ ฝีมือแรงงานของเราเนี่ยจะได้รับวุฒิแล้วก็ได้ฝีมือสูงขึ้น
ด้านนายนครศิลปอาชา อธิการบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า ปัจจุบันประเทศไทยประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ จึงเล็งเห็นว่าอาชีวศึกษามีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ โดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการในการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาแรงงาน และนักเรียนอาชีวศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะฝีมือแรงงานเพื่อให้นักเรียนและกำลังแรงงานได้รับการพัฒนาและเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถนำประสบการณ์มาเทียบโอน เพื่อสร้างโอกาสในการทำงานที่ดี และมีรายได้ที่สูงขึ้นนำไปสู่ความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และกรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนานักเรียนอาชีวศึกษาให้มีความมั่นคงในอาชีพ
รู้นะฮะ
หลังจากจบการศึกษาค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้บริหารนะฮะ
ที่น่าสนใจก็คือเกาหลีเนี่ย ให้ค่ะทำให้ประเทศเกาหลีเนี่ยมีทั้ง
จะ มาทดสอบ วันนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะฮะโดยท่านเลขาธิการ ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์นะฮะแล้วก็ผู้บริหารวิไลอาชีวศึกษา 20 กว่าแห่ง ได้มาเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามเราสองหน่วยงานจะทำงานร่วมกันนะฮะ เพื่อที่จะดูแล นักเรียนอาชีวะให้ได้มีหลักสูตร การเรียนการสอนการฝึกงานนะฮะแล้วก็การมีงานทำ นะฮะที่ยั่งยืนนะฮะ โดยทั้งสองหน่วยงานเนี่ยจะ ร่วมใช้ทรัพยากรร่วมกันนะฮะแล้วก็ จะร่วม ทำระบบ ไตรภาคีคือว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานอาชีวศึกษาแล้วก็สถานประกอบการจะร่วม รับเด็กนะฮะไปฝึกงานในสถานที่จริงนะฮะเครื่องจักรจริงนะฮะแล้วก็สินค้าก็จริงนะผู้มาใช้บริการก็จริงนะฮะจะทำให้เด็กอาชีวะเนี่ยมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะหลักสูตรต่างๆก็จะ พัฒนาให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานนะฮะ